โอเคนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องปูนสายสายแจกนะครับ วันนี้เราจะมาแจ้งข่าวกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่เราบอกว่าถ้าผู้ติดตามถึง สี่ร้อย นะครับ เราจะมาแจกตัวอะไรบ้างนะครับ มาดู เอ๊ะใช่ไหมที่เราบอกว่าเราจะแจกแจก สองพันห้าร้อย เจมกับ ไททันซิกมาแมนแล้วก็ซานต้านะครับ สองพันห้าร้อย เจมคือรางวัลที่หนึ่ง ไททันซิกมาแมนคือรางวัลที่สองนะครับ ส่วนซานต้าทีวีแมนคือรางวัลที่สามครับ ส่วนคลิปนี้ก็คือเปิดให้คนเม้นชื่อตัวเองนะครับ ในเกมมา ในเกมมาแบบนี้นะครับ ชื่อแบบนี้ ในเกมมาครับ แล้วผมจะวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจำกัดแค่วันพรุ่งนี้ตอนเช้า ไม่ก็อะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าผมลงคลิปอีกคลิปหนึ่งคือผมจะอาจจะเป็นลงคลิปหมุนวงล้อเลยนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปพวกแบบนี้ ไม่ก็จะบอกว่า ไม่ก็จะมาแจ้งว่าคนเม้นชื่อเยอะหรือน้อยแค่ไหน แต่ก็ขอให้เม้นคลิปที่ผมจะลงนี้นะครับ คลิปนี้เท่านั้นนะครับ ขอไปในเสียงรถนะครับ แค่แค่คลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนเม้นชื่อคลิปมา ขออภัยนะครับ ให้ทุกคนเม้นชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อเกมของตัวเองมานะครับ ในเกมของตัวเองมา แล้วผมจะเอาชื่อทั้งหมดไปเข้าวงล้อนะครับ พอเอาเข้าวงล้อผมจะหมุนนะครับ ใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามผมจะส่งให้เลยนะครับ ผมจะส่งให้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดการส่งของด้วยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ อย่าลืมเปิด นี่ครับ ผู้สนับสนุนของผม คนนี้นะเป็นผู้สนับสนุนของผมเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อช่องไว้ให้ข้างล่างนะครับ ให้ทุกคนไปกดติดตามนะครับ ให้ทุกคนกดติดตามด้วยนะครับเขาเป็นคนสนับสนุนผมครับ โอเคครับ กดรับไปครับ รับแล้ว นี่ครับ เขาบอกว่าให้ผมเอาไปแจกต่อครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะผมเป็นคนได้ในวงล้อครับ แล้วเขาก็ให้ผมเป็นพิเศษ <coughs> ขออภัยครับ ตอนนี้ map Toilet Tower Defense กำลังจะอัปเดตนะครับ อัปเดตวันอาทิตย์นะครับ ตอนประมาณห้าทุ่มครับ ไม่ก็เที่ยงคืน ไม่ก็ตีหนึ่งครับ รับอัปเดต อีเวนต์อาหารครับ โอเคนะครับ ผมมาแจ้งแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย